สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับวันนี้ผมดีเจหนุ่มก๊อตขอรายงานสดบรรยากาศการปั่น เนชั่นไทยลาวเวียดนามนะครับซึ่งในวันนี้ก็จะมีพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับมาร่วมกิจกรรม นะฮะซึ่งบรรยากาศเช้านี้ก็เป็นไปด้วยความคึกคักนะฮะ มีนักปั่นจักรยานนะครับมาเข้าคิว
ครับผม สวัสดีครับผมเฮียฮอนนะครับ
กันตั้งแต่เช้านะครับ
ใครที่สมัครกับผมนะครับ
นี่คือบรรยากาศยามเช้านะฮะ
ให้มารับคูปองอาหารกับน้ำดื่มอยู่ที่ผมนะครับ
ซึ่งขณะนี้ก็มีการประกาศนะครับ
ใครที่สมัครกับผมนะครับอยู่ที่นครพนมนะครับ
ให้กับผู้ที่
ทีมมาเชลนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับทีมมาเชล
สมัครนะครับ
มารับคูปองอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่ผมนะครับ
นี่คือบรรยากาศที่จังหวัดนครพนมเช้านี้นะครับมีจุดที่ลงทะเบียนนะครับ
แล้วก็6 โมงตรงนะครับเราจะเจอกันที่หน้าเวทีตรงนี้นะครับ6 โมงตรง
ครับ
ทีมมาเชลนครพนมนะครับจะมาเจอกันที่
นี่คือบรรยากาศเช้านี้นะครับ
หน้าเวทีนะครับ
นักปั่นเดินทางมาจากทั่ว
6 โมงตรงนะครับ
ทุกสารทิศเลยนะฮะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้
เจ้าหน้าที่ของ
นะครับทุกคนมายิ้มแย้มแจ่มใสครับชูนิ้วหน่อยครับมาจากจังหวัดไหนครับ
เนชั่นทีวีกับของที่จำหน่ายนะครับ
อ๋อนครพนมนะครับ ครับทุกคนก็นี่ครับมีการลงทะเบียนนะฮะซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ กำลังลงทะเบียนกันนะฮะ ขณะที่บรรยากาศช่วงนี้ก็มีการ
ครับผม นักปั่นทีมมาแชลนครพนมนะครับที่สมัครไว้กับเฮียฮอนนะครับ
ไปปั่นสัญจรอาเซียนนั่นเองค่ะ
ให้มารับคูปองอยู่ที่เฮียฮอนเลยนะครับ
มีรายละเอียดจากทีมงานของเราด้วยฝากคุณลูกค้าทุกท่านรวมไปถึงนักปั่นทุก
คูปองอาหารน้ำดื่ม
นี่ขณะกิจกรรม
ท่านนะคะ
นะครับอยู่ที่เฮียฮอนเลยนะ
ของ
หรือใครที่เป็น
ครับ
สวัสดีครับ
คุณลูกค้าจากทาง
ยิ้มหน่อยครับ
รถยนต์มิตซูบิชิของเราอยู่แล้วนะคะสามารถเข้ามาสอบถามของเราได้นะคะรวมไปถึงวันนี้นะคะเราได้มีในส่วนของยนตรกรรมจากมิตซูบิชิมาฝากกันด้วยนะคะ
อันนี้เราถ่ายทอดสดนะ บรรยากาศเช้านี้นะฮะ ตอนนี้บุตรมิชูนะครับก็กำลัง
แต่ตอนนี้ฝากนักปั่นทุกท่านนะส่วนใครที่ยังไม่มีเสื้อนะคะไว้ใช้ในการปั่นสัญจรอาเซียนวันนี้นะคะสามารถเข้ามาที่บูธกิจกรรมของเราได้นะคะหรือหลายท่านที่เป็นคุณลูกค้า
มีการลงทะเบียนนะ ครับคือบรรยากาศสดๆนะฮะ
รถยนต์มิตซูบิชิอยู่แล้วใช้มิตซูบิชิอยู่แล้วนะคะ
นี่คือเช้านี้นะครับที่จังหวัด
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะแขกผู้เกียรติทุกท่านนะคะ
นครพนมนะครับ
แล้วก็ต้องขอต้อนรับเข้าสู่ในส่วนของบูธเดลสปอร์ตปั่นทั่วไทยก้าวไกลไปกับคุณค่ะวันนี้นะคะสำหรับนักปั่นทุกท่านนะคะที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ
รถคึกคักมากเลยครับซึ่งขณะนี้ ตามบูธต่างๆก็มีการจัด แสดงแล้วก็ให้บริการ
ขออนุญาตเรียนเชิญกันนิดหนึ่งด้านนี้เรามีของ
สำหรับ ผู้ที่มา ร่วมกิจกรรมนะฮะ
ชีนะคะเราก็มีในส่วนของตัวนี้เลยเป็นที่ประดับรถจักรยานนะคะทรงพระ
เรียกว่า ทุกค่ายแล้วสวัสดีครับ เรามาที่บูธของมิตซูนะฮะอันนี้ในส่วนของลูกค้าของมิตซูก็มีการ ให้ลงทะเบียนกันนะครับ
อ๋อลงทะเบียนนี่ได้เลยครับ
ครับ
แต่ว่าจะได้เป็น
ครับ ลูกค้าที่เป็นลูกค้าของมิตซูบิชิก็มีการ ให้ลงทะเบียนนะครับแล้วก็มีการ แจกเสื้อให้นะฮะ ครับ ซึ่งจักรยานก็จะเป็นรูปแบบนี้นะฮะ
ก็สามารถเข้ามาแลกได้
ครับ
ท่านใดที่ไม่ได้ใช้รถมิตซูบิชิเข้ามาแลกได้เลยนะคะ ตอนนี้เลยค่ะสอบถามทีมงานฝ่ายขายของเราได้เลยนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ กิจกรรมดีๆของเราก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะคะในอีกสักครู่ประมาณ 7 โมงนะคะ 7 โมงเช้าทางเวทีกลางของเราปั่นอาเซียนสัญจรนะคะ จาก Nation TV นะคะก็จะทำการปล่อยนักปั่นทุกท่านนะคะวันนี้ปั่นไปที่สะพานมิตรภาพไทยลาวของเรานั่นเองนะคะ
ภาพรวมที่นครพนมเช้าวันนี้คึกคักมากนะครับแล้วก็อากาศค่อนข้างดีนะฮะ โดยการปั่นในครั้งนี้ก็จะปั่นไปที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นครพนมคำม่วน
หลายท่านที่เป็นนักปั่นของเราวันนี้ นะคะ
ระยะทางไปกับ 32 กิโลเมตร นะฮะก็ปั่นแบบสบายๆนะครับไม่ได้มีการแข่งขัน นะครับ ในส่วนของการไปเวียดนามหลังจากนี้ก็จะมีการปั่นในช่วงของเวลาประมาณ บ่าย 2นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ สำหรับท่านที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับ ทราบว่า300คนแรกก็จะได้รับเสื้อนะครับตอนนี้นัก ปั่นที่มาจากต่างจังหวัดที่ได้ลงทะเบียนไว้นะฮะก็มีการนำเอาบาร์โค้ดนะครับมาเพื่อที่จะขอรับเสื้อนะฮะ ซึ่งก็ ขณะนี้นะครับ บรรยากาศก็คึกคักเลยทีเดียวนะครับสำหรับกิจกรรมปั่น ในวันนี้นะครับของจังหวัดนครพนม มีนักปั่นจากทั่วทุกสารทิศนะครับทราบข่าวก็เดินทางมาร่วมปั่นเป็นจำนวนมากนะครับซึ่ง ในวันนี้นะครับ นอกจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้แล้วนะครับก็ยังคงจะมีในส่วนของการปั่นเพื่อการแข่งขันด้วยครับ ใจเกินร้อย
จังหวัดนครพนมนะคะ
นครพนมครั้งที่2ระยะทาง
สู่กิจกรรมปั่นอาเซียนสัญจรนะคะ
80 กิโลเมตรนะครับเป็นการ ปั่น
วันนี้
แข่งขัน
กับบูธกิจกรรมจากทางมิตซูบิชิมอเตอร์นะคะ
กับ นักกีฬา นะครับ
ต้อนรับทุกท่านสู่เช้าวันนี้อากาศสดใสมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่ง ลาน พญาศรีสัตตนาคราชนี้ก็เป็นสถานที่ในการ
นักปั่นทุกท่านที่กำลัง
เปิดงานในวันนี้นะฮะ
รับเสื้ออยู่นะตอนนี้นะ สามารถเข้ามาที่บูธกิจกรรมจากทางมิตซูบิชิมอเตอร์ของเราได้นะคะ
ครับ นี่คือบรรยากาศเช้านี้ที่จังหวัดนครพนมนะครับ
เราได้จัดกิจกรรมดีๆแล้วก็มอบเสื้อให้กับชาวจังหวัดนครพนมรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วยนะคะ
ผู้ที่มาร่วมปั่นนะครับ
ทั้งหมด 300 ตัวกับบูธกิจกรรมของเราวันนี้นะคะ
ครับ
หลายท่านที่เป็นลูกค้าที่ขับขี่รถยนต์ มิตซูบิชิของเราอยู่แล้วนะคะเราก็ได้ทำการเตรียมพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วน
ขณะที่จุดบริการอาหารเครื่องดื่มก็พร้อมแล้วนะให้กับนักท่องเที่ยวนักปั่นทั้งหลายได้มาร่วม
เว็บเพจจากมิตซูบิชิ
รับประทานอาหารก่อนที่จะเดินทางปั่นนะครับ
ที่
การปั่นในวันนี้ก็จะเริ่มในเวลาประมาณ 7 นาฬิกานะครับ นี่คือลานองค์พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ นักท่องเที่ยวนักปั่นบางคนก็มา บันทึกภาพนะครับเพื่อเป็นที่ระลึกนะฮะ ซึ่งจุด ที่ปล่อยก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะครับ
ผ่อนขาสบายสบายหน่อยดิผ่อนโอเค
นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็มา
เดี๋ยวนะ
ปั่น
เดินไปก่อน
นะครับแล้วก็มาชม บูธต่างๆนะครับ คึกคักมากครับที่จังหวัดนครพนมในวันนี้นะฮะ นักปั่นทั้งหลายก็ได้ชมความงามของบรรยากาศที่จังหวัดนครพนมนะ
จังหวัดใกล้เคียงหรือจะเป็นทางฝั่งเพื่อนบ้านของเรานะคะ
ครับ
ไทยลาวเวียดนามวันนี้มารวมตัวกันค่ะเพื่อการปั่นอาเซียนสัญจรนะคะ
ในเวลา 7 นาฬิกาจะมีการถ่ายทอดสดนะครับ
กิจกรรมดีๆของเรายังอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ
ผ่านช่องเนชั่นนะครับ
เดี๋ยวอีกสักประมาณ7 โมงเช้าเราจะทำการปล่อยนักปั่นนะคะให้ปั่นเพื่อสุขภาพอาเซียนสัญจรไปสู่สะพานมิตรภาพไทยลาวของเรานั่นเองค่ะ
อันนี้เป็น จักรยาน นะครับ แบบครอบครัวเลยครับเนี่ย เป็นการปั่นแบบครอบครัวนี่ครับคือป้ายงาน
ต้อนรับ นักปั่นทุกท่านเลยนะคะวันนี้อากาศสดใสเหมาะมากๆเลยสำหรับการปั่นจักรยานนะคะเพื่อสุขภาพ
นะครับ ทุกคนก็มาแบบบางคนก็ชิลฟี่กันนะฮะตอนนี้ก็มีรูปภาพที่สาวๆ
ไม่เพียงแต่นะคะจะ เชื่อมมิตรภาพไทยลาวเวียดนามแล้วนะคะ
นะครับถ่ายรูปกันนะฮะ
เรายังสนับสนุนให้ทุกท่านนะคะหันมาออกกำลังกายการปั่นจักรยานกันด้วยค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่จังหวัดนครพนมครับ
และพิเศษสูงสุดสำหรับ
รายงานให้ทุกท่านได้รับทราบกัน
นักปั่นท่านใดนะที่ไม่ได้เป็นในส่วนของคุณลูกค้าจากทางมิตซูบิชิเราก็มีในส่วนของนี่เลยที่ประดับนะคะ
ดีเจหนุ่มก๊อตสุเทพพันจรัสครับผู้สื่อข่าว สมาคมนักข่าวนครพนมผู้จัดทำรายการสวัสดีนครพนม
เป็นการประดับตกแต่งจักรยานของเรานะคะ
FM 107.75 เมกะเฮิรตซ์รายงานจาก
ทรงพระเจริญนั่นเองนะคะ
ลานพญาศรีสัตตนาคราชจังหวัดนครพนมครับ
สามารถเข้ามาสอบถามแล้วก็มาร่วมรับ